สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเปิ้ลอีกเช่นเคยนะคะ ในช่อง ปอเปิ้ลรีวิว วันนี้เปิ้ลจะพามาดูเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Ford Ranger รุ่น XLT นั่นเอง ตัวนี้พิเศษยังไง คอยติดตามกันนะคะ ก่อนจะไปชมชุดแต่งรอบคันนะคะ เปิ้ลฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเปิ้ลด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ไม่รอช้าค่ะ เราไปชมกันเลย ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น Ranger XLT ค่ะ เขามาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา แล้วก็เกียร์แมนนวลให้เลือกเลยค่ะ แล้วแต่สะดวกว่าจะอยากขับเกียร์แบบไหนเลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนั่นเอง ในราคาค่าตัวของเขานะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ ราคา แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ แล้วในส่วนของเกียร์ออโต้นะคะ เก้าแสนสองพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ เจ้าตัว XLT นะคะ มีให้เลือกทั้งหมด หก สีด้วยกันค่ะ สีดำ สีขาว สีบรอนซ์นะคะ สีแดง สีเทาดำ แล้วก็สีน้ำเงินค่ะ เรียกได้ว่าเลือกตามใจชอบเลยนะคะ เจ้าตัว XLT ของเรานะคะ มาพร้อมกับระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติค่ะ แล้วก็ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ยังมีระบบลมนะคะ การลดพลิกคว่ำด้วยเช่นกัน จากนั้นนะคะก็ยังมีระบบควบคุมความเร็วนะคะ Cruise Control เนาะ ตัวนี้ก็ช่วยนะคะ เวลาลูกค้าขับรถในทางในระยะทางที่ไกลๆนะคะ ระบบตัวนี้นะคะก็จะช่วยได้มาก ก็คือเพียงแค่ลูกค้าตั้งค่าไว้เนาะ โดยที่ไม่ต้องเหยียบคันเร่งค่ะ พักขากันเลยทีเดียว แล้วก็ระบบช่วยออกตัวจากทางลาดชันนะคะ ตัวนี้นะคะ เพียงแค่ตั้งค่าระบบเอาไว้ กดตั้งค่าไว้นะคะ ก็คือตัวนี้ก็จะเป็น ก็คือจะเว้นระยะห่างนะคะ จากการเหยียบเบรกแล้วก็มาเหยียบคันเร่ง สาม วินาทีนะคะ ตัวนี้เป็นระบบที่ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ เราไปดูกันค่ะว่าคันนี้เปิ้ลแต่งอะไรให้แก่ลูกค้าบ้างนะคะ มาดูกันเลยค่ะ เริ่มจากทางด้านบนนะคะ ตัวนี้เป็นสกรูป ตัวนี้เป็นสกู๊ปทรงฮิตยอดนิยมเลยค่ะ เป็นสกู๊ป fix เนาะทำสีให้เข้ากับสีตัวรถนะคะ ก็คือสีดำเงาตัดสีดำด้านนั่นเอง แล้วตรงนี้นะคะ แปลกใหม่จากคันอื่นๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นรูปน้องกระทิงเนาะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้น้องกระทิง น้องแรดหรือว่าน้องม้านะคะ เลือกสีได้ด้วยเช่นกันค่ะ ถัดลงมานะคะเป็นกระจังหน้านะคะ ตัวนี้เป็นชุดหน้าของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider Wide Body สังเกตว่าทำไมทำไมกระจังหน้ามันใหญ่นะคะ ใหญ่กว่าเดิมมากก็คือเป็นชุดของ Wide Body นั่นเอง ถ้าเป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider ก็จะหน้าก็จะแคบกว่านี้หน่อยเนาะ ตัวนี้เป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Wide Body นั่นเอง จะเข้าคู่กับชุด Wide Body ด้านข้างนะคะ ตัวฟอนต์ฟอนต์ฟอร์ดตัวนี้นะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะ ตัว FORD ว่าจะให้เป็นสีอะไรเนาะ สีขาว สีดำ สีแดง หรือสี two-tone ก็ได้เช่นกันค่ะ มาพร้อมไฟ แอล อี ดี ทั้ง สาม จุดนะคะ และที่ขาดไม่ได้ค่ะ จุดเด่นของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ คือไฟรูปตัว C นั่นเอง เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ รูปตัว C อย่างนี้ รุ่น XLT ของเรานะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะคะ เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่กลางคืนเนาะ หรือว่าอาจจะเป็นแบบช่วงหน้าฝนนะคะ ขับรถลุยฝนอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยให้ความปลอดภัยให้กับรถคันนี้ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วที่เห็นเด่นสง่าข้างหน้ารถนะคะ ไม่แพ้กับกระจังหน้าก็คือตัวนี้เลยค่ะ เป็นไฟมัสแตงนะคะ ตัวนี้เป็นไฟมัสแตงเต็มระบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครีบฉลามทั้ง สาม ขีดนะคะ แล้วก็เพิ่มตรงนี้ค่ะ เป็นไฟ Daytime Running Light นะคะ เพิ่มไปตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็เป็นลูกแก้วค่ะ ตาสีฟ้า ในตาตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้สีอะไรเนาะ เป็นสีฟ้าสีแดงนะคะ เลือกได้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อทางด้านข้างกันบ้างนะคะ มาดูทางด้านข้างกันบ้างนะคะ ตัวนี้เปิ้ลเสริมหล่อด้วยคิ้วแบบแรปเตอร์นะคะ คิ้วทรงแรปเตอร์กันเลยทีเดียวขนาด หก นิ้วเนาะ ก็ดูแล้วแบบน้องๆแรปเตอร์กันเลยทีเดียว อย่างที่เปิ้ลแจ้งนะคะ ตัวนี้เปิ้ลได้ทำ wide body ให้กับลูกค้านะคะ ก็คือจะสังเกตได้ว่าตัวรถนะคะจะยื่นออกมาด้านข้างนะคะ ประมาณ สอง นิ้วเนาะถ้ามือเปิ้ลไปเทียบก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยฝ่ามือหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ มาดูในส่วนของยางกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะเปิ้ลใส่ยางให้กับลูกค้าเนาะเป็นยางฮันคุกนะคะ เอ ที ก็คือเป็น All Terrain วิ่งได้ทั้งทางเรียบและทางลุย ซีรีส์ยางของเขานะคะจะอยู่ที่ สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด ขอบ สิบแปด แบบนี้นะคะกำลังสวยกำลังเหมาะเลย ลายแม็กลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะว่าอยากได้แม็กแบบไหนเนาะตัวนี้ที่เป็น all terrain วิ่งได้ทั้งทางเรียบและทางลุยนะคะ ก็คือวิ่งทางลุยได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ วิ่งทางเรียบได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดอกยางตัวนี้ก็รีดน้ำได้ดีเลยนะคะ มาดูทางด้านข้างตรงนี้นะคะอ่าชุด wide body นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ตัวนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้บ่งบอกว่าเฮ้ยตัวเนี้ยเป็นทำ wide body มานะทำหล่อมานะอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาดูทางด้านกระจกมองข้างนะคะ รถฟอร์ดของเรานะคะ เป็นกระจกมองข้างขนาดใหญ่เนาะเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการมองด้านข้างขนาดขับขี่นะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะเปิ้ลได้จัดตัวครอบกระจกมองข้างนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวแบบวิ่งด้วยนะคะ เป็นสเต็ปเลย กระจกมองข้างของเราปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็พับไฟฟ้าด้วยค่ะ เปิ้ลใส่ตัวครอบไปให้แล้วนะคะ ก็คือมีไฟส่องสว่างข้างล่างด้วย ไฟส่องสว่างข้างล่างตัวนี้นะคะ ช่วยให้ลูกค้าได้ระมัดระวังเนาะเวลาลูกค้าจอดรถไว้กลางคืนนะคะ เปิดรถลงมาเราอาจจะไม่รู้ว่าข้างล่างมีเศษแก้ว หรือว่าสัตว์มีพิษหรือเปล่า ไฟส่องสว่างตัวนี้ช่วยได้มากเลยค่ะ มาดูในส่วนคิ้วกันสาดนะคะ คิ้วกันสาดตัวนี้เปิ้ลก็ได้ติดตั้งให้ตรงรุ่นของเขาเลยนะคะ ประโยชน์ของคิ้วกันสาดนะคะ เวลาลูกค้าจอดรถไว้กลางแจ้งเนาะอาจจะแบบข้างในรถอะค่ะร้อนเราก็สามารถลดกระจกลงมานิดนึงนะคะ เพื่อระบายความร้อนในตัวรถได้นะคะ หรือถ้าลดลงมาแล้วฝนตกอย่างเงี้ยค่ะ คิ้วกันสาดก็จะช่วยกันฝนให้ได้เช่นกันนะคะ ก็คือฝนก็จะมาไม่เข้าห้องโดยสารแน่นอนค่ะ แต่ย้ำนิดนึงนะคะ ลดแค่หน่อยเดียวพอเนาะ แล้วทางด้านบนค่ะ เป็นราวหลังคา ตัวราวหลังคาตัวนี้เปิ้ลก็ได้ติดตั้งเพิ่มนะคะ เพิ่มความมีมิติให้กับตัวรถ เพิ่มความมีมิติให้กับตัวรถนะคะ ดูเท่มากยิ่งขึ้นนะคะ เบ้ากันเบ้ากันรอยนะคะ ไม่ลืมที่จะติดตั้งให้กับลูกค้าเนาะ ถ้าเผื่อแบบเผื่อสุภาพสตรีเล็บยาวนะคะ หรือว่ามีแหวนนะคะ เครื่องประดับเปิดรถไม่ทันระวังนะคะ เบ้ากันรอยตัวนี้ก็จะช่วยเซฟไม่ให้ไปข่วนกับสีรถเนาะ ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วตัวนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นติดกับข้างกันกระแทกนะคะ ตัวนี้ติดตั้งมาเกือบจะเกือบจะครึ่งประตูเลยนะคะ ตัวนี้เอาไว้แบบกันกระแทกเนาะ แล้วก็เพิ่มความสวยงามด้วยนะคะ ดุดันมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วนทางด้านท้ายนะคะ ตัวฝาถังน้ำมันนะคะ ก็คือของเราเป็น wide body เนาะ เราทำ wide body ออกมา ฝาถังน้ำมันก็จะเปิดสองสเต็ปนะคะ เปิดที่ตัว wide body ด้วย แล้วก็เปิดที่ตัวรถด้วยค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูในส่วนของทางด้านท้ายกระบะกันบ้างนะคะ ตัวท้ายกระบะตัวนี้เปิ้ลก็ได้ติดตั้ง roll bar เหล็กนะคะ เป็น roll bar เหล็กของ Outlander นะคะ แบบมีไฟเบรกให้ด้วยนะคะ เป็นไฟเบรกดวงที่สามนะคะ แล้วก็ส่วนทางด้านไฟท้ายตัวนี้เปิ้ลก็ได้เปลี่ยนโคมไฟให้นะคะ เป็นไฟรูปตัว C นะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี เนาะ แล้วก็ลมควันให้ด้วย เรียกว่าสวยงามไม่แพ้ทางด้านหน้ากันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ นี่ตัวนี้เลยกาบท้ายกันกระแทกนะคะ กาบท้ายกันกระแทกตัวนี้นะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกฟอนต์ได้นะคะ ว่าอยากได้ FORD เป็นสีอะไรนะคะ เลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ เป็นกันชนเหล็กนะคะ เป็นกันชนเหล็กออฟโรดเนาะ มีไฟส่องสว่างป้ายทะเบียนมาให้เรียบร้อยนะคะ และที่สำคัญนะคะ รุ่น Ford X แอล ที ของเรานะคะ มีเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังให้ด้วยนะคะ ก็คือเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะช่วยเตือนวัตถุที่อยู่ด้านหลังเนาะ เพื่อให้ลูกค้านะคะ ได้จอดรถได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เปิ้ลก็ย้ายมาติดตั้งที่กันชนที่เปิ้ลติดตั้งให้ใหม่ด้วยค่ะ รับรองใช้งานได้เหมือนเดิมค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ เรามีกาบท้ายแล้วเนาะ เราก็ยังเพิ่มสปอยเลอร์ข้างหลังค่ะ ที่เห็นนูนนูนรับกับกาบท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นสปอยเลอร์ด้านหลังเพิ่มความดุมากยิ่งขึ้นให้กับตัวรถด้วยนะคะ โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Wide Body ในเจ้า XLT ของเรานะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้เนาะวันนี้เปิ้ลก็ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก่อนจะจากกันไปฝากอีกทีนึงค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเปิ้ลด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ